ครับสวัสดีครับผมวิรัต ปิ่นทองหรือลุงตี๋ตะวันแดงนะครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงวิธีการแก้ปัญหาที่ชาวนาพบเจอกันอยู่นะครับคือปัญหาเรื่องข้าวดีดเมล็ดหญ้า ที่เจอกันอยู่นะครับคือการทำนาแต่ละรุ่นนะครับของชาวนาคือ เห็นข้าวในนารุ่นหนึ่งอาจจะได้70ถังหรือ80ถังแต่พอเกี่ยวแล้วได้เหลือแค่20ถัง แล้วส่วนที่เหลือมันหายไปไหนครับคือมันร่วงลงอยู่ในพื้นนา ไร่ละประมาณ30-40ถังเหลือ50ถังคือเป็นปริมาณที่เยอะ การที่จะเอาตัวยาสารย่อยสลายข้าวดีดแต่ละยี่ห้อหรือยี่ห้อที่หาซื้อในท้องตลาดที่ชาวนาหาซื้อกันอยู่และวิธีการต่างๆที่ทำกันอยู่คือมันก็ไม่ลดแล้วก็ไม่หายไปจากแปลงนาวันนี้ผมจะมาบอกวิธีการนะครับที่ให้ข้าวดีดหายไป เต็ม 100% เลยนะครับด้วยการวิธีการดังต่อไปนี้นะครับคือการทำนานะครับ ที่กำจัดข้าวดีดคือพอเกี่ยวข้าวรุ่นแรกนะครับรุ่นที่เราจะเกี่ยวเนี่ยครับคือการที่ให้ข้าวดีดหมดไปคือการหลอกล่อให้เขาขึ้นมาก่อนนะครับ ให้เขาขึ้นมาประมาณ3อาทิตย์ถึง1เดือนนะครับให้เสียเวลาตรงนั้น แค่ครั้งเดียวจะให้ข้าวดีดนั้นหมดไปคือหลอกล่อให้เขาขึ้นมาเลยครับยาวประมาณฝ่ามือหนึ่งหรือฝ่ามือฝ่า แล้วก็ให้เอาตัวโรตารี่ไปปั่นนะครับปั่นให้จมดินไปเลยครับปั่นตรงไหนลอยก็ปล่อยเขาลอยไปแล้วก็ขึ้นน้ำให้มิดดิน แล้วก็เอาตัวสารย่อยสลายเทนเดอร์ของเรานะครับเนี่ยสารย่อยสลายเทนเดอร์นะครับของเราลงไปฉีก1ขวด1ลิตรนะครับฉีกในปริมาณพื้นที่2ไร่ครึ่งถ้าในกรณีเข้มข้นถ้าเขาดีดเยอะมากๆให้ฉีก1ขวดอยู่ปริมาณแค่2ไร่นะครับตรงนี้ แล้วก็กักน้ำให้อยู่นะครับ ประมาณ10เซนนะครับรักษาระดับน้ำไว้10เซนหมักไปประมาณ10วันถึง15วัน เพื่อที่จะย่อยส่วนที่มันจมอยู่รุ่นก่อนๆนะครับรุ่นที่ผ่านๆมา 3-4 รุ่นที่ผ่านๆมา เขาก็จะทำการย่อยได้เยอะขึ้นนะครับ การทำวิธีแบบนี้นะครับข้าวดีดหมดไปเกือบ 100% เลยนะครับแล้วก็ตัวเทนเดอร์ของเราสามารถช่วยปรับ ปรุงบำรุงดินให้ด้วยนะครับตัวโคเอนไซม์ตัวซิงค์ไซม์จะเป็นการย่อยฟางข้าวเมล็ดข้าวดีดเมล็ดหญ้า ตัวฮิวมิกจะช่วยปรับปรุงบำรุงดินให้เพิ่มหน้าเลนแล้วก็ ทำให้สิ่งแวดล้อมของเรากลับมาหน้าเลนเราจะเยอะขึ้นนะครับพอเราหว่านข้าวลงไป ข้าวเราจะหาอาหารได้ดีรากเราจะยาวแล้วก็จะไม่มีเป็น โรคพวกแก๊สไข่เน่านะครับคือจะเขียวตลอดเลยจะไม่มีการเป็นเหลืองเป็นหย่อมๆนะครับคือจะเขียวขึ้นมาตลอดเลยจากข้าวที่เราไม่ยอมโตก็จะโตนะครับแล้วข้าวดีดของเราก็จะหายไปจากแปลงนานะครับคือวิธีการตรงนี้นะครับ ให้พี่น้องชาวนาของเรานะครับมาปรับเปลี่ยนวิธีการดูนะครับ วิธีการเก่าๆที่ทำกันอยู่คือล่อเอายาเอาตัวนี้ไปหมัก7วัน10วันมันไม่หมดครับเพราะข้าวในนามันเยอะที่มันร่วงลงไปและเมล็ดหญ้าก็เยอะ ให้หลอกล่อก่อนแล้วก็ค่อยเอาสารย่อยสลายข้าวดีดและเมล็ดหญ้าลงไป ช่วยปรับอีกทีนะครับตัวนี้นะครับคือมันจะหมดไปนะครับ ครับฝากให้ชาวนาคิดและ หาวิธีการใหม่ๆนะครับ ที่ผมแนะนำไป 100% ครับ ผมกล้าการันตีได้เลยว่าหมดไปจากแปลงนาแน่นอนครับ ครับ สวัสดีครับ